ใหม่หรือว่ามันเอาเจ้าใหม่นี่อยู่ดีมีแฮงบ่ฮักแพงกันอยู่บ่ฉันที่ถามบัญชีกันจักเทื่อเพิ่นว่าอยู่ข่อยก็มันอยากหายเด้เนาะเอ้าจักฮู้จักแล้วเอาเมียโตหรือเอาลูกโตมาวะมานอนนำเฮานี่เมื่อเช้าแล้วถามถามเขานั่น
สิถูกแบบน่ะ ตู้จาน
แล้วฉี่จักเทื่อ
นั่งนี่ตู้จาน
นี่นะก็เว้าอีหลีแล้วข่อยก็ดี
อื
บ่แล้วบัดผิดหมู่ใช้บัดโทรมาใช้นี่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 ข่อยสิเปิดให้ฟังรถนี่ว่าข่อยได้เฮ็ดใส่มึงเด้อจังซั่นจังซี่ไดบ่แม่นธรรมดาเด้หมอนี่เว้าน่ะ
ม ปาโต
ข่อยว่าเชี่ยวเฮ็ดได้จังหาเรื่องกับกันแล้วนี่ก็เป็น
เสี่ยวกันแท้ๆ
เออเที่ยวแท้ๆเออว่าข่อยน่ะมอดโทรศัพท์ชนะบ่มันบ่แม่นโทรศัพท์มันมือถือนี่
เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเสี่ยวกินสุกกินดิบนำกัน
มันโทรมาแล้วมันตัดอ๋อมันเบิดอันแบตมันน่ะนะ
เออ โอ
อันนี้เด้นี่
้
ตัวนี้นะ
ตัดไปเนาะ
มันตัดบัดนี้ตัดแล้วว่าข่อยน่ะมอดโทรศัพท์ชนะแล้วมึงเด้อจังซั่นสิโอ้ว่าดันกะหารเว้ากันเฮาว่ามันบ่แม่นเที่ยวแล้วนี่มันเป็นผู้อื่นแล้วนี่
ตึ๊ดไป อืม
เว้าโลดแต่กี้ก็อาศัยหมู่หั่นนะ
เสี่ยวมันจะกลายเป็นเสี่ยวแล้วบัดนี้เนาะ
เออเพิ่นยังเว้าว่าผมบ่หลายให้ตืมช่องพี่น้องบ่หลายตืมหักและสหายเอออันนี้มันมันเป็นศัตรูจะเชี่ยวก็ดีเอาแล้วว่านั่นก็เว้าไปตัวเองโอ้หมอนี่เว้าบ่ถึกแล้วว่านี่
เสี่ยวแล้ว อื ม
ต่อไปต่อมาว่าจะเป็นศัตรูฮอดเสี่ยวไพ่อีกตัวไพ่อีก
เออเชี่ยวแล้วนี่นะพอจะมา
ตายด้วยบัดนี้
จนรอดสิได้ยาออกอันอันนี้น้ำหมู่เจ้านี่สิยาช้ำบัดนี้บ่บ่ออกช้ำมันยากยากวันนี้แล้วหมู่อย่างนี้ข่าวอย่างนี้การโตบัดเอาเรื่องเอาราวจังซั่นจังซี่โอ้ยมันบ่แม่นหมู่ถามแล้วเฮาก็เว้าเนาะเว้านำหมู่น่ะ
โดย
อืมบัดนี้มันผิดแหละจังซั่นจังซี่แล้วว่าเฮาน่ะเป็นผู้เว้าอืม
อืม
คือกันกับเมียนั่นนี่อยู่คนละทีปเนาะกับเฮาว่าเฮานั่นจังซั่นจังซี่สิไปต้มตุ๋นโอ้ยเอาเมียมานี่ก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบ สิบสี่เมียนี่เนี่ย
สิบสี่เมียนี่
บ่ทันได้ว่าเมียนี่บ่ได้แต่งแต่งเบิดทุเมียเออ
แต่ประธานฮอนยามฮอนเวลาเนาะ
เอาไผเอามานี่แต่งมื้ออื่นน่ะมีผู้ใดเด้
ฮอนยามฮอนเวลามันก็จะเป็นเองมันดอกพี่น้องเอ้ยเรื่องแต่งน่ะแต่งแต่ง
ทอไปกับทินอองนี่ไปขออีนายนี่นี่ไปขอนี่ก็เลยบ่ได้ซ้ำนั่นแปลว่าเงินก็จนเช่งคักแน่เลยแม่เฒ่าจนเอาเงินกับคำใส่ถุงเลยก็ยังห่างกันในมือนั่นน่ะอันนี้คันเขาเห็นตัวนี้แฮเขาสิเว้ากับเฮาเฮาบ่อยากแต่งเมียน่ะ
อืม เอ้อโตเนาะ
เออแท้ฮีตเฮานี่เนาะอันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดได้นายนี่
เออๆ
ฮีตเฮานี่เครื่องชีเนาะชาติชีหมอนชีเชื่อชีแพรชีชิ้นชีชาติชีเมียผู้เมื่อนี่ก็ได้เบิดนี่โตใดบ่ได้เลยอันนั้นเพราะอันนั้นเอาแปลว่าสมมุติว่าคือกันกับชนะนี่บ่ได้ห้าสี่อันนี่
อืม
ก็พอเฒ่านี่ก็เอาเงินให้ห้าแสนห้าสิบพันนี่ชนะชนะอันห้าอันนี่อันสี่อันนั่นก็เอานี่น้องสาวเป็นผู้ทำเอาก็บ่แม่นเฮาไปเอาก็เอาผู้เดียวเฮาก็น้องก็ไปเอื้อยก็ไปลูกหลานก็ไปเต็มรถ
ตู้จานสิปลูกผักบ่ทางเข้ามาคือเห็นรั้วอ้อม
เออปลูกผักเราอยาก
เออ
เราไปชื่ออันนั้นเราไปขอน้ำอาวานนี่ก็
ขอในผัก
นายผัก นายผักบัวผักอันนั้นนะอัน อันหัวผักบัวผักกาดไปจัง
ผักผักหอมบ่
ฮะ
ดูดิแม่ป้าเนาะ
เอ
เออ
อโตะ
เราเห็นแกเกียมจะปลูกผักอะไรนะพอได้กินแล้ววะ
ปลูกผักปลูกหญ้าแม่ป้า
บ่ได้ขายก็พอได้กินก็เอานะแล้ววะ
เอ อปลูกเม็ดใส่แก้วใส่
แม่นๆ
จุนี่แหละพอได้กินนี่แหละบ่แม่นว่าสิปลูกขับปลูกขายดอก
พอได้กิน
กระชวนตัวนี้นั่นเห็นบ่นี่นะหาให้ผู้ใดนี่ เมียเก่าข่อยเอามาตั้งแต่
ปลูกหมักตอกหมักแตงก็ได้เนาะตุจานเนาะ
มักทั่วจนเต็มชวนนี่นะหาให้นี่ขายได้ปีหนึ่ง เจ็ดแปดแสนผู้ใดบ่แม่นน้อยได้นานี่
คือว่าไม่เล็กตะนางอ้อมเรียบร้อยบ่ตุ
เอาแต่นางอ้อมหอบบ่เลยนาหา
ตะนางอ้อมหอมไม่ทามันจะขาดคนปลูกซื่อ
อ้อมหมดล่ะ
เออมันหักขาดคนปลูกปีนี้นั่น พังเบิ่งบ่สิบ่ได้ปลูกดอกปีนี้สิปลูกแต่มากันนั้นมากตะเวนแล้วเอามาแต่พุ่น
แล้วเขาว่าเอา เราปลูกผักชะแงงเราปลูกผักชะแงงบ่
คันเมียเก่านั่น
งามนะ
ยังบ่ได้ปลูกแต่อีนายเมืองบางทีนี่
โอ
โอ
บ่ได้ปลูกนี่บ่ทัน้ได้ฮอดยามปลูกเด้
้ ตู้จานไปไสมื้อวานนี่
โดย
ไปนาน้องสาวไปเฮือนน้องสาวไปขออันนี้แหละ
ขอในพัก
ไปขอนายพักขออันนี้แหละ
อ๋อ
ไปแล้วก็ครับอัน พี่นางเพิ่นก็อยากไปเบิ่งเฮือนอาแนว
ไปแต่เช้าอีหลีเนาะ
อืมไปเพิ่นก็ไปเห็นเฮือน
วานนี้
พอแผนมาบ่วานนี่นะ
อาเฮือนลูกหลานป้าด
แม่น
เฮือนนั่นคุณอา
คือว่าช่องเที่ยวพุ่นพอพอแผนนะ
อาเที่ยวเดียวพี่น้องเนาะ
อืม นั่นนะ
เที่ยวเดียวคือว่าเที่ยวเช้าก็มาเที่ยวแลงก็มาอีกเมื่อวานนี่ พลิกนี้พอแผน
บ่ บ่ได้มาเจ้าโลโทรมาตอนแรงน่ะ
แม่นเราโทรมา
ว่าสิมาน่ะค่อยเลยว่า
เอ อจะโทรมาชื่อบ่
อยู่
แม่น
บ่ได้ไปไสว่านะ
นึกว่าพอแผนเข้ามาอีกป้าโต เขาพยองหมดบ่วะ
ค่อยจังโอ้ยหมู่น่ะก็กันโทรมาก็สิถามว่าความดีคือเช้านี้ โทรมาตั้ง จักโทรมาใช่ก่อเช้านี้ ลืมซะ เป็นได้ตู้อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่เอออยู่ดีไม่แห้งเออเป็นได้อันเอาแม่ป้าใหม่นี่เออก็ใครธรรมดาเออเออดีแล้วอยู่ดีไม่แห้งเด้อเออให้อัน อันโชคให้มานให้ผัวเดียวเมียเดียวเด้ออันนั้นคือแน่อัน
อืม
อันนี้โทรมาเพราะว่า ว่าขออนุญาตนำบ่แม่นเล่าแล้วนั่นดอกถามถามแนวอันบ่แม่นน่ะนะ
ถามบ่แม่นแนว
เฮาก็เออเฮาก็เว้าไปแหละเห็นบ่แต่ก่อนนั่น อันมามาลงตะมิดแล้วนี่นะ มาแล้วบ่พ่อใหญ่เจ้าว่าเจ้าบ่นอนนำเมียบ่จัก เมียจังหนีแต่เจ้าหนนะเว้านะ
ตะมีตำบ่
เอาเออตะมิดอันนี้นั่น เอ้าบ่บ่นอนนะไดลูกก็ชามชิบไป ลูกเมียข่อยแต่ละคนแต่ละคนได้คู่คน ปัจจุบันสิบ่มานอนนำแต่ผู้เดียวนี่บ่ว่าติว่ะ เออข่อยเฮ็ดนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ก็เว้าไปแล้วเนาะ
อืม
เท่านั้นเทื่อเท่านี้เทื่อก็เว้าบัดนี้ผิดแล้วบัดนี้ผิดกัน ว่าเฮานั่นเว้าสังคมสังคมสู่ ออกอากาศจังซั่นจังซี่เอาหมู่เฮาถาม
แม่น
บัดแล้วเขาว่าว่าบ่แม่นผิดแต่ข่อยบัดนี้ผิดถึงผู้มาถาม
เออ
จักแล้วว่ะหมู่ถามแล้วบอกเฮาก็เว้าแนวความชัดชื่อต่ออ้ายน้องเนาะบ่แม่นเฮาสิบ่
โดย
อันนั้นเฮาบ่ได้อำได้เฮาน่ะ
คันหมู่ถามนะได้เขาก็ตอบในนั้นเนาะพ่อตุ
เอาแล้ว คือผู้เช้าแล้วมันมาเฮาบ่มีเมียผู้นั้นก็มานอนนำผู้นี้มาหาเฮาเฮาบ่เว้าว่าผู้นั้นนอนผู้นี้นอน โอ้ อันผู้ชาวมานอนนำนั้นเว้าชื่อๆแล้วอย่างน้อยนั่นแต่บ่ทันเอาเมียผู้นี้นั่น แล้วเถื่อสามคืนก็มี คนมานอนนำในนี่ได้
โอ
เออสามคืนก็มีสองคืนก็มีคืนหนึ่งก็มี
้ แล้วก็เมื่อ
เออ เมื่อ โยยกว่าทางใต้กับพุ่นแล้วทางแถวปากเชทางเหนือกับพุ่นฮอดเชียงขวางเวียงจันทน์ผู้ใด น้ำบุกใกล้เนี่ยบ่เว้า จนอยากมาว่าขออนุญาตนำจนอยากให้มามาลองเบิ่งว่าเจ้าได้แปดเถื่อมันค่อยสิเอาอีหลีค่อยว่าเงินค่อยนี่ แปดล้านเงินมันเจ้าสองล้านมาพลันกันถ้าค่อยบ่ได้แปดเถื่อแล้วเอาไปโลดอันเงินอันแปดล้านน่ะ ถ้าค่อยได้แล้วค่อยเอาสองล้านเมียเจ้าบ่ให้ค่อยสิหาเงินให้เมียค่อยนี่ค่อยสิตั้งอัน ห้านรีสอร์ทผู้ชายนี่ผู้ใดจะเชิงแล้วมาโลดถ้าบ่ได้แปดเถื่อแล้วเอาโลดเงินค่อยแปดล้าน ค่อยสิหาเบิ่งว่าแน่นี่นั่น โย
พี่ลึกเนาะ
บ่หานบ่เห็นบ่มื้อนั้นต้มฮอดไก่มาให้ค่อยกิน
เออ
ชำได้ฉัน
มาทางใต้พุ่นหรือว่าต้มไก่น่ะ
เออมาทางใต้พุ่นแล้ว
อาตะ
ต้มไก่เป็นโตนี่มาค่อยก็กินนี่ บักตุกนี่ผู้นึงนี่ กับบักอันอันนี้ หมอมาให้หน้าข่อยนี่
เออ
กินต้มไก่นะเขาน่ะบ่ได้กินสามคน
เออ
มาแล้วมานั่งเฮียงข่อยนี่ผู้สาวน่ะเจ้าเฮ็ดได้หรือบ่แปดเถื่อ เอ้า ได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งข่อยว่า คันข่อยได้แล้ว ข่อยอันข่อยได้แล้ว ข่อย
มาหาฮอดมาหอดมาหาฮอดพี่รบบ่ประตู
ข่อยขอ ต้มฮอดไก่มาให้กินจักหาบ่หาแล้ว
ป้า ด
มามาถามมัน
ลึกดีเชียวนี่ฮะ
เรื่องสังคมนี่นะว่าข่อย เฮ็ดได้แปดเถื่อนะบ้านนี่แหละข่อยว่าข่อยสิ
ย่าเพิ่นอันน่ะเพิ่นมาเล่นมานั่นนำเนาะตุจานเนาะ
เนาะ
ข่อยสิให้แปดล้านคันข่อยบ่ได้แปดเถื่อนี่คันข่อยได้แล้วข่อยขอช่องล้านปัดเว้าไปว่ามาขอข่อยขอน้ำเจ้าล้านหนึ่งได้บ่ ให้เจ้าเฮ็ดแมลงนี่เอ้าก็ฉันข่อยจ้างเจ้ามาเฮ็ดนั่นแล้วอ่ะนี่นะ ข่อยบ่เฮ็ดได้ แล้วเถื่อข่อยบ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้เด้เฮ็ดบ่ได้ข่อยเอาน้ำเอาน้ำเจ้าแปดล้านโอ้ยายายาเจ้าจะมาไข่หีเจ้าข่อยก็ว่านี่นี่แหละนี่นะ เจ้าว่า เขาเชิงพอแห้งก็บ่จักบ่ข่อยหาก็ได้ลูกผู้หนึง ข่อยก็บ่ได้บอกแม่ข่อยแน่ลูกข่อยก็บ่ได้บอกข่อยมาโลด บ่บอกก็บ่เป็นโทษดอกโทรเมื่อบอกนี่ชุมมานำกระชองคนเมื่อบอกแม่เจ้าบอกลูกเจ้า ข่อยสิเอาเจ้านี่ข่อยแห้งบ่ข่อย
เพิ่นมาเฮือนน่ะบ่
เอามานั่งในเฮือนข่อยนี่
อ้าว
อืม
แล้วพี่น้องเอ้ย
ข่อยแห้งบ่ได้เฮ็ดหลายคืนแล้วนี่วะข่อยสิเอาเจ้าเบิ่งจนเจ้าเรือออกแต่เอิกข่อยพุ่น
อ่า
บ่หานอยู่ที่เมื่อมื้อนั้นเมื่อเด็กเลยได้วางเจ็ด
พอพอ
แปดโมงพุ่น
เฮ้ยเราย่านเนาะ
พอก่อนตุจานนี่เรื่องนี้ว่าเป็นได้หนองปลานะ
เนาะ
เอาเขากิน
สม้อยเลยบัดนี้
เขากินเบิดแล้วเขากินเบิดแล้วไป
เขาหลักคนมอง
มองก็แขนแม่นนี่ก็
อ้า
ชุบหนึ่งอยู่หันคือนี่นี่ชุบนั่นนั่นเอามาไหมอันเอามาแต่เฮือนหลาน
เอ
เขาใส่จนมันบ่มีโตบอนเดี๋ยวนี้นะเขาเอาคักอะไรใด
อตะ
คือที่ทั้งช็อตก็เชิงที่ตึกแขนแล้วเนาะจำปีละคงนะเชิงแน่ผู้เจ้าบ่ได้อยู่
ผู้เจ้าบ่ได้อยู่เอา
พอเจ้า
ตอนมา
จนหมด
โอ้
ตอนมาตอนนั้นบ่อนอยู่เนาะ
บ่มีฮอดปลาบ่อนบัดนี้
แมน
บ่มีแต่เก่ามันเจ้าปู่ว่าว่ามันบ่
ปูเปียปูเปียเนาะไปก่อนเนาะ
น้ำนิ่งปานหยัง
สัตว์ไม่ลงนี่แต่โคบหลุดเดี๋ยวนี้โอ้ย ข่อยเอามองอันนี้มาใช้บ่ได้จักโตมื้อนั้นเอาคัก
น้ำนิ่งปานหยังบัดนี้เนาะ
เกิดมันคัก
แล้วก็เอาปลา
น้ำนิ่งปลาเย็นน้ำน้ำเป็นปลาตายไปจัก
ฮะ
น้ำนิ่งปลาเย็นน้ำเป็นปลาตาย
จักแล้วหาสิตายนำ
อย่างนั้นมันลี่อยู่ลุ่มภู
แต่ก่อนมาเด้ดิ้นบุ่มบ่มบุ่
แมน
โอ้ยหมู่เจ้า
มบ่อมเนาะ
เพื่อนว่าว่าจนย่านเฮาว่ะบ่แม่นบ่ปลานี่ใหญ่บ่ใหญ่ดีว่ะ
ก็เห็นคือกันเนาะบ่แม่นบ่เห็น
แต่กี้ว่าถือโอกาสมันฮ้อนน่ะสิชวนตู้จานลงป่าก้อยอยู่เดะอันนี้บัดคนบัดเอาก่อนล่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเป็นจั่งใดตู้จานเข้าในไร่ในนาแล้วล่ะบ่
บ่แล้วบ่ได้เฮ็ดมีแต่ลูกหลาน
เออลูกหลานนั่นแหละ
เพิ่นยังบ่ได้ปั่นนะเพื่องมาใส่มา
สองปี
ลูกหลานเฮ็ดแล้วล่ะบ่
บัดนี้
แล้วจะบ่ได้นานี่
มาบัดนี้เห็นเอาก้านตาลใส่แล้ว
เมียผู้เมื่อกี้นี่น่ะลงดำน้ำเขาชองมือข้อยก็ขี้คร้านเอาลูกมันน่ะ
อยาอยาอยา
ยายายาข้อยว่ามันก็ยา
โอ้ เขาเจ้าทันได้ปั่นบ่ประตู
บ่
เออผู้ใดน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปยังอะนะ
ไหน
โอ้เป็นว่าได้ยังกินข้าว
แม่นผู้ใดมาอีกบัดนี้
โอ้ย ไก่ กินไก่ช่องโตมานี่น่ะ
ป๊าด
ตัวหนึ่งนั่นตัวน้อยพอจำนกเขาตัวหนึ่งนั่นไข่เต็มท้อง
ไปจับตัวหนึ่งเพราะว่าไปโยนลงใส่ขี้ดินหัวมันก็ตายเด้อเนาะ
มาวางเช้านี่บัด
อ
ตอนแต่เช้า
ลูกเลยได้
ืม
ลุกลุกขึ้นมามันก็มากระตากอีกเอ้ามามองผู้ที่ไก่แม่ไข่
แจ้งและมอดพื้นมอดไฟแล้ว กระตากกระตากก็โยจับแข่งไอ้ฉัน
โอ้ก็ว่าตายแด่บ่ฟ้องเนี่ย
ไม่มิดเรียบร้อย
เอาเบิดสอง
เบิดทั้งสอง
ป๊า
บ่เฮ็ดหรอนั่นพี่ชัง
ให้เรารับเอาแต่สอง
อืม
ไปยังพอตุ
ดินนี่นะ
อืม
เชี่ยวอันนี้ก็ดี
อันนี้ก็เชี่ยวบ่
เชียวอันนี้ก็
เออเชี่ยวคือกันเลย
เอ
เชี่ยวแล้ว
อ
เกิดใกล้กันเลย
เชี่ยวแต่ยังน้อยผู้ใดบ่แม่นเชี่ยวมื้อนี้ว่าได้นี่แต่ยังเบาผู้ใด
เกิดใกล้กันเชี่ยวแต่ยังน้อยพุ่นเชี่ยวบ้านเดียวกันบ่พอตุ
มาเดี๋ยวเร็วไอ้น้องกันนี่แล้ว
อ
เสี่ยวตั้งแต่ยังน้อย
ืม
อืมแต่ยังน้อย
เออแต่เป็นเบาพร้อมกันเลยไล่กันเพิ่นเป็นอ้าย
แต่เข้าไปลิ้นชาวลิ้นหยังก็ไปนำกัน
เพิ่นน่ะกันรู้นาย
เพิ่นอ้ายเพิ่นเป็นอ้ายตัวเองเพิ่น้
โอ
อ้ายแล้วเพิ่นใหญ่กว่าเขาได้
โดยโดยเพิ่นเป็นเพิ่นใหญ่กว่า
เออเพิ่นเป็นลูกน้องเพิ่นเป็น
เออก็
น้อยมันได้ใหญ่กว่ามันพร้อมด้วยเขาได้
ใหญ่กว่านั่นแล้วโอ้ยลื่น
เออ
จักว่าสิฮอดสิบปีพุ่นบ่จักไรลื่น
ลื่นสิบปี
ลื่นเลยเออ
เออลื่นผู้นี้ได้
เฮ้ยทำย้อนนี้แต่ทำน้องมันน่ะ
จำน้อง
อืมรุ่นน้อง
มาเบิ่งตอนนี้นี่เป็นจั่งใดบ่คำไผ
น้อง
ใกล้เคียงกันได้
ใกล้เคียงกัน
หน้าตาใกล้เคียงกัน
แค่นั้นแหละเนาะ
แม่นหน้าตานี่
เขาก็โชว์เรื่อยนะเขาน่ะ
เอาคนหนึ่งแจ้
ตู้
เขาก็ลุก
ผู้หนึ่ง
จาน
ขึ้น
สูง
ตู้จานมันคือยังอันนุ่มยังอันนั้นอยู่เนาะยังแน่นอยู่ตู้จานนี่
เพิ่นน่ะคนแจ้
มันคนเตี้ยคนอันนั้นคอยบัด คนบ่แม่นนั่น คนบ่ได้ถูกปานใดใดคันเว้าได้
ยังหันยังแฮงยังอันนั้นตู้จานเนาะ
เออไปฮอดที่ใดที่ใดทางนี้ก็ขี่รถจักรจนฮอดปากชัน
มันผัดชีชุบ
โอ้
คือเบิ่งนะปากชันนี่
ตายนะ
ปากชันปากกระดิ่งนี่
เจ้าบ่ได้บวชคือกับตุจานบ่ บ่ได้บวชเจ้าเนาะ
นาใกล้กันบ่นี่
อืม
หมดแต่น้ำไม่เท่าตาย
บวชแต่น้ำคนตายแล้วล่ะเจ้าเนาะ
เท่านั้นแหละ บ่ได้บวชนะ
ชงชการ
อ
บ่ได้เป็นจาน
ช
ืม
ทีได้เลย
งชการ
บ่ได้เป็นจานบ่ได้เป็นเชียงบ่ได้เป็นทิศบ่ได้เป็นหยังเจ้านะ โอ
เป็น้เจ้าคนชาวนาตะกี้กัน
อืม
เป็นแต่คนสาวนะ
เป็นคนชาวนาให้อันประตูดิบ่
เป็นตะ
ชาวตัว
เคยบ่
หน้าก็ว่า
เองเนี่ย นี่ มันจะชาวตายเพียงนอนละล่าเลยนี่ฮะ
อันนี้นะ
เฮ้ย
คอยบ่ได้เฮ็ดหยังได
เอ้า
หันใจละล่าเมียเพิ่นเลย
กันว่าหน้านี่ก็ คือมา
เออ
ดำนาก็มีแต่เมียมัน
พี่มีแต่คอยจ้างได้นี่ได้
เอา
ลูกมัน
บ่ได้บ่ได้
ดำนาก็มีแต่ลูกกับ
สบายได้
มีแต่จ้าง
เมีย
มีแต่จ้างดำ
เออ
บ่ได้แจ้งกับมันเขาดำมันเสียเพียง
เอ
ไปดิไฟไปเท่านั้นเลย
อ
อืม
ชาวนาก็บ่ได้ชาวอีก
บ่บ่บ่เห็นชาวจังหวัด
บ่แล้ว
หน้าก็ได้หลายได้จ้ะ
หน้าหลายตุจานเนาะ
ข้อยชื่อได
แม่น
ชื่อนำ
ชื่อน้าอ้ายแน่นี่น้าน้องแน่
บาทหนึงบ่ได้เช้าก็ได้หลาย
ที่ชามพูดข้อยชื่อนี่
อืม
ข้อยนั้นเว้าแล้วก็ มันบ่จนมาตั้งแต่เกิดผู้ได้เงินได
อื
ตั้งแต่ใดแต่ใดมา
บ่จนมาแต่เกิดเอามาตั้งแต่ชาติตะกี้
ม
ชีแม่นนั่นนั่นเหรอของทานข่อย
แต่กี้แต่กี้ก็มันมันเป็นบ่าวกับมันขึ้นเดินอยู่ก็ข้อพุ่น
อ้าว
เออ
พอมันยาวจะตัดคอมันลงมาแม่ว่ะ ลำอยู่ก็ข้อพุ่นมันบ่ได้เฮ็ดได้ใช้นาบ่ได้เลย
กับอ้ายนี่โอ้ย ก็คือเฮ็ดหังอยู่ปลายไม้นอนอยู่พุ่น
ป้าเห็นทางนอนเบิ่งเฉย
เอาแหละ
นอนบนโซบนเขา
เอ้ย
เอา
เกี่ยวเขา
ได้เป็นยาก
แล้วตูจาน
บ่แม่นว่าสิไป
ได้เจ๊โอ้ว่าแล้ว
อันตรายดิฉาของเรานี่ขึ้นไปนอนอยู่ต้นไม้รถ
เงินนั่นข่อยไปแปลงอันวิทยุแปลงมุ้งนี่ โอ้ยแต่เขานั่นตีนจนเหยียบลงในหีบมันมันใส่กระแจบ่ได้
เอ
จักจำได้เงินข่อยหลาย
อเจ้า
ทั่วเบิดข่อยไปนั่น บัด
ตูจาน
พดตอนนั้นมาบัดนี้เอามาเอาเมียแม่นบ่มาเอาเมียนี่บัดไปขายทางไม้บัดนี้ทั่วเบิดฮอดวิลักวิลีพุทธนานุมนายอนทางเลขคลิปนี่ก็ขึ้นตั้งแต่เชโนนี่ก็ผู้จนฮอดนายมเกี่ยวมาทางเลขเก้าเลย
เอ
สิว่าใช่ไหมเกี่ยวพุ่นใช้บ้านแก้งคือพุ่นกีพุ่น
อ ตูจานเป็นคนมักไป เนาะ
นอกไป
เป็นคนมักเดินทางตั้งแต่น้อย
ตูจานเนาะ
แถว
พุ่นเนาะ
เดินทาง
นี้นั่นน้องยามาชีหอม ดงเพิ่งบ่
ไปแล้วบ่ได้หยัง
เออพ้นดกพ้นม่วงสิงท่าละหาน้ำช่องคอนทั่วเบิดไปนั่น
หาแปลงมาลำนั่นแหละล่ะ
เออแปลงหมอดอกหมอลำ
สิไปว่าไปจัง
ลูกมันเฮ็ดเอานากับเมียมันเฮ็ดมันชนกัน
อืม
มันประเด็น
เออ
ฮอดยาม
ไป
โต
นากับเมียกับลูกเฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ดนานำเขา กูมันสิวุ่นวายนำไห้นำนาบ่ข่อยไปหาแต่เงิน
เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดเองได้เจ็บ
อยากอยากเฮ็ดช่ำใดเนาะชื่อให้นานี่เนาะ
เออ อันของกินนี่
แม่นบ่ตูจาน อยากเฮ็ดหลายช่ำใดชื่อให้นานี่
เออชื่อไห
หากบ่เฮ็ด
ที่ชามพูดเนี่ยชื่อนี่น้าอ้ายข่อยก็ชื่อนี่น้าน้องสาวก็ชื่อน้าหลานข่อยก็ชื่อนี่
โห ตูจานพี่น้องเอ้ย ชื่อไว้ให้เฮ็ดโลด
มาโฮมใช่น้าข่อยอีกมันจักทกเจ้าว่ะจักบอนข่อย
ถ้าอยากเฮ็ดช่ำใด
แต่เฉพาะข่อยนี่ มื้อนี้ลูกถามชูจะกินหยังมื้อนี้กินหยังเฮ้ยมื้อนี้ กินอันนั้นเด้อข่อยแล่นออกไปโลด เบิดเขตนี่ถามรถวางนี่ไผบ่มีรถอัน
อืม
มอเตอร์ไซค์เจ็ดสิบดอกมีข่อยผู้เดียวมีเบิดนี่หลังจากนั้นข่อยชื่อได้ปีหนึ่งบ่สองยามพอวังชื่อบัดนี้
อืม อืม
วางนี่บ่มีรถโลกจักวันนี้นั่นข่อยไปบุญนี่ บ่ยากกันบ่ยากล่างรถนั่นเด็กน้อยไปรูปเลื่อมเอง
ป๊า
ตะกี้ไปบุญได้ไปจอดปลาเมียแม่นบ่เด็กน้อยมาลูก
ดตะ
รูปฮอตตีบ่ได้ว่าแต่กระโตมันก็ชื่ออยู่ในอัน เชโนนี่
บ่ได้ล้างซ้ำ
ชื่อน้ำพระบาทอุ้มนี่ชื่อสี่พันห้าร้อย
เด็กน้อยลูบ
บาท
เด็กน้อยลูบจนอัน
จนเลื่อม
เหลือบรถก็ได้
สิว่าอย่างอืมกับคือกันกับรถถีบ
ที่ลึกอีหลีตูจาน
รถถีบก็บ่มีไผมีอีกในนี่นั่นค่อยนี่มีก่อนหมู่เบิดรถปูโช เออข้าวนั่นของฝรั่ง โอ้ย
รุ่นนั้นน้อย
คนเป็นขี่รถถีบ
แมนรุ่น
เบิดอยากว่าเบิดบ้าน
ตะกี้เนาะ
ก็ย้อนข่อย
คันว่าไผมีนี่ป้าโต
อืม
รถถีบกาแข่สแตนดาร์ดนะ
โอ
เออ้ หลังจากก็ชื่อรถอันสแตนดาร์ด
ตะกี้นี่ถือว่าถ้ามีนี่แม่นรวยกว่าหมู่ในบ้านบ่ตุจาน
อยู่จักว่าแล้ว
โอ้
อืม
รุ่นตะกี้เนาะ
อ่า
เออ
หมู่ช้ำกันนี่บ่บ่บ่ช้ำข่อยจักคนดอกเว้าฉันจะไป
อ่า โอ้
เว้นจากแต่เพิ่นมีมาแต่พ่อแต่แม่เพิ่นน่ะมีแท้
อืม
น้ำบ้านเฮากับเฮือนตาใบเตยเด้อันพอแพทย์
อืม
เราจนเอาขึ้นแต่เฮือนเอาผ้าห่มโปกไว้ยันคนรัก
อืม
ก็แค่รุ่น
เออแม่แท้ได
รุ่นเก่านะ
เราสิบ่รู้ดอกเพราะว่าเราสิเกิด
เออ
เจ้า
บ่ทัน
เจ้าประทัดเกิดช้ำข่อยนี่แต่ข่อยยังน้อยอยู่ข่อยนะ
แต่กี้นั้นรถถีบนั่น เบ้าแก้วนี่ผู้เราตายนะเรามาแต่เวียงผลเรามาขายให้
อา
สี่พันห้าร้อยกีบนี่
อา
เออรถคันนั้นน่ะขี่โอ้ยเด็กน้อยนั้นบ้านนี่เป็นขี่รถถีบย้อนรถข่อยนั่นแหละผู้นั้น
อื ม
ขายงัวสามตัวได้ยังจุบนะ
โอ้ยแน่นอนแล้ว
ป๊าดโต
อืม
<laughs> งัวทึกงัวทึกเกียนสามตัวคนได้เราเอานะ
ข่อยไปทั่วหมดขี่รถถีบนั่นไป ฮอดที่ใดที่ใดเขาก็เอาไป
มันธรรมดาได้
ขี่รถถีบนั่นไปหาแปลงวิทยุแปลงหมู่ไป
อื ม
หลังจากนั้นไปกับพ่อคุณทีนี่พ่อคุณทีก็ตายบ่นี่
ตุจานสิมักหาเงินไปทางล้านนี้เนาะ
โอ้ย
ใช้แบบว่าสมองใช้ปัญญาหาไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ
ของบ่แม่นข่อยสิไปหาอัน
บ่แม่นสิ
ลักหาปุ้นหาอัน
ขุดไร่ไถนาก้นไม้ตอตอกเนาะ
หืมหืมบ่ บ่มีบ่มีนั่น
คนไม่ง่ายคอนี่บ่เอาเนาะตุ
ก้นไม้ไง่คอนี่บ่เอา
บ่บ่ถามลงรถในบ้านนี่ข่อยไปรับจ้างอัน
หมู่
ขุดนาบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่มีบ่มี
ลำนาก็ขึ้นไปนอนเบิ่งขาคันห่างอยู่เทิงปลายค้อพู้
เออ
แมน
ข่อยก็สิได้เพียง
มานี่ลูกเมียอยากเฮ็ดส่ำใดอยากได้หลายส่ำใดซื้อให้
ชื่อให้
สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
เป็นไอ้ขัดแต่ผู้นี้ยังเป็นผู้ชาวนะ
ตั้งแต่เมียตั้งนิดนี่แม่เขาอีกคำนึงบ่ชื่อนาทงนั้นนี่ชื่อนา
อืมยังเป็นผู้ชาวนา เลาบ่ได้ชาวบัดนาหลายตุจาน
ละนาเหล่าพุ่นได อืม ยังบ่ได้แต่ชุมป่ายบัดนี้ยังบ่ได้หยังอันนี้ได้แต่เฮือนแต่งัวควายนี่แหละนี่ชุมนี้ได้ไปชี้
อืม
คันว่าเมียเก่านี่ได้นาได้เฮือนได้อันนั้นหลายแนวอยู่ อืมบ่แม่นอันนั้นธรรมดาดอกข่อยหานี่ได้
เมียโกกเมียเข้าอันบ่
ข่อยบ่แม่นหาอัน
เมียโกกเมียเข้าอันบ่ตุ
เออบ่แม่นว่าหาเลื่อยไม้ไถกบ ออกแข่งงานนั่นนั่นนี่บ่บ่บ่ข่อยบ่เคยจักเทื่อนั่นน่ะ
อื
มีแต่หาด้วย
ม
เดือนไม้ใส่กบแต่รุ่นตะกี้นี่บ่มีเนาะแต่เขาไปเรื่อยไม้อยู่บ้านนั้นบ้านนี้เม็ด
ปัญญา บ่มี หืม
เท่านั้นร้อยเท่านี้ร้อยนะ
บ่บ่
เลื่อยไม้บ่เป็นใช่บ่จักตุจาน
เป็นอยู่
เป็นอยู่
ไปเรื่อยไปเรื่อยรับจ้างน้ำหมู่
แต่ข้าเลยมือนี่ได้
คันไป
เออ
สมมุติว่ามีบุญเนาะในบ้านนี่ไปเรื่อยอันกินงัวนะ
กินงัวน่ะ
กินงัวนั่น
อ๋อเคย
บุญใหญ่บุญ
ไป
เคยไปเนาะ
ใหญ่บุญหยังเนาะ
ไปอันนั้นน่ะ
ไปก็สิแบบใช้หัวนะให้หมู่ดึงลายไปจักตุจาน
เออ เออแล้วเธอก็ไป เฮ็ดกินให้เขา
เขาคุกแดง
อาหารเด้
เออ
แถวนี่
เฮ็ดกินบ่หรือว่าหากินหาหยังเลยก็แล้ว
นอนนี่อยู่ป่าแล้วเขาคุกแดงแถวนี้ดีใจบ่
ก็ได้พูดนำความหมู่นั่น
เออ
เลยมันบ่ปานนั้นเลยมัน
คันดึงบัด ดึงเลยบัดดึงดึงบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดดึงกับคาเลยเนาะ
จักหน่อยละ เออจักหน่อยแล้วมันถือหัวเขาแล้วอย่าละนี้เขาสินี่นี่ไปนั่งอยู่พุ่นไปนั่งอยู่
แบบว่า
ก็ได้พูดคือกันนั่น
อื
แบบว่าเขาแค้นใจเด้นี่ๆๆไปเฮ็
ม
เออเออนี่นี่เขาว่าเออ
ดกินไปแบบนี้เนาะอ๋อ
นี่รถเขาว่านี่นี่
บางเทื่อก็ไปตั้งน้ำให้หมู่นะเนาะ
เออตักน้ำเฮ็ดกินบ่เท่านั้นแหละ
ฝ่ายเบาเนาะ
เออ
ได้พูดคือกันเด้ของไปนั่นคือกัน
แนวนั้นดอก สิไปเฮ็ดนั่นเฮือลังเฮือไหลคือเขาน่ะโอ้ยบ่บ่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนั่น
แต่กี้มีมีได้เนาะอันตุจานไปเลี้ยงงัวไปเลี้ยงไม้กินงัวเนาะ
อืมเลยไปกินงัวตะกี้
งานบุญพระเวทงานบุญใหญ่จังซี่
เฮ็ดบุญนี่บ่แม่นน้อยเด้อทำแม่เที่ยวนี่ อัน
อืมมานั่งใกล้กันเป็นไดนี่
บุญนั่น
ทางเสี่ยวเพิ่นนี่
งานหนึ่งนี่ปีหนึ่งนี่
ว่าเคยไปเฮ็ดหยังนำกันในบ่ได้ไหมอยู่บ่
ฮอดเช้าโตก็มีได
เออ
เช้า
ฮะ
เดี๋ยวได้ก็ไปอยู่แล้วก็มันจะไปเดี๋ยวจับชาติกินนัวนะ
โตหรือสิบแปดเจ็ดสิบแปดโตอันรับจ้างเอานี่ได
เอ
ลังเทื่อก็
อตะ
เลื่อยไม้เอาลังเทื่อก็ขุดนาลังเทื่อก็ถากเสา
มันพญาหลายไปแล้วมันจะรีบเลย
มองไผเอาตังค์ให้เพิ่นนั่งเฮียกันอยู่สองเสี่ยวเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวสิปันงวดเดี๋ยวปันงวดเดี๋ยว
ฮะ
งัวเลี้ยงงวด
เลี้ยงงัว
โอ้เลี้ยงงัวก็มันนั่นเด้มันกินเฟืองอยู่น่ะ
คือกูมือแล้วนี่หน้าเนี่ยก็ให้เขาเฮ็ด กับปันกัน
เจ้าเฮ็ดนาเราบ่
บ่ เลี้ยงงัวนี่
โอ้ตะยังเลี้ยงงัวบัดตูจานบัดทางนี้บัดผูกไว้
คอยนำบ่แม่นว่า
ถ้าไปแล้วเป็น จ้างคนเลี้ยงถ้าแม่นไป
อันนั้นได้เรื่องเรื่องปะเมียนี่หลังหลังเมียจนเป็นบ้าขึ้นฮอดอันไหนไปหาไผบ่จักว่าเฮาขึ้นฮอดน่ะไปแล้วก็แล้วก็ไปผู้เดียว ไปหลังเทื่อนอนผู้เดียวเนาะแล้วเที่ยงคืนคือคือจะไปนะ
เออ
มันนอนบ่หลับที่อยู่ผู้เดียวเนาะ
ไป
มันว่าเฮ็ดลิ้มันแม่นเลย
แม่นอีหลีบ่บ่
เฮ้ยนี่โอ้ยชาวนานี่น้อยงัวบ่ได้เจ้ากู
เออ เพิ่นน่ะ เอาบ่ไผเอาตังค์ให้เพิ่นนั่งในคันเนอะคราวเดียว
เอาเพียง
คนขี้ข้านหรือคนดุอะนะ
เออแม่นดีบ่ออกมายืนยันเลยนี่น่ะ
มามาเว้าโจรแม่นอหลี
มันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ชาวนานี่
แต่แต่ใดมานี่น่ะ
ตัวเองน่ะเก่ง
เออ
บ่แม่นว่า
หมดนี่ นับแต่เฮือนเฮ็ดชาตินี่ตัวเอง
เมียเมีย เมียผู้ที่หนึ่งแล้วนี่
เออ
แม่บักเตนี่เมียหมอนี่น่ะเมียตำบิดผัวบ่าวเมียเช้าแล้วนี่
เนอะ ที่หนึ่งนั่นแหละ
นั่งรถผู้ต้องนั่งรถ
ตัวเองนั่น
นี่ ที่หนึ่ง
โย
โอ
อื
้
จักสิช้ำ
ม
ผู้โต
เมียผู้ที่สิบสี่จังหวะนี้น่ะ
เจ้าเอาเมียนี่เอาเมียหลายคือคือกันกับตู่จานบ่
บ่แล้วมันหลาย
หาก็ได้สี่คนแล้ว
โอ้
ๆตัวเองหาได้ชี้เด่น
วะหมอนี่ สี่
ปอ
เจ้าหาได้สี่ เจ้านั้นได้สี่นะ
สี่เมียหมอเนี่ยนะ
โอ
ได้ชี้เมีย
ผู้ที่สี่สี่เลยอยู่นำกันเดียวนี่
อ๋
หมอนี่
มันหลายกว่าเขาแล้วมันดู
อ
สิบสี่
ได้แต่